ไปเก็บน้อยหน่ากันนะครับทุกท่าน เก็บบักเขียบนะ ไหนได้กี่ลูกแล้วมาดูซิ โอ้ ได้สี่ห้าหน่วยแล้วนะครับทุกท่าน ไป เราจะย่างไปเก็บบักเขียบนะครับทุกท่าน ต้นบักเขียบหุบคำมีรอบบ้านเลยนะครับผม มีด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง สี่ทิศเลยนะครับ <laughs> กินแล้วก็โยนหว่านไปนะครับผม ข้ามไปฝั่งรั้วบ้านคนอื่นด้วย <laughs> ไปเกิดอยู่นู่น ต้นบักใหญ่แล้ว นี่ หน่วยนี้ก็เอาได้นี่ หน่วยนี้นี่
มันแก่
บ่ นี่ได้แล้วนี่ ตาตึงนี่ มันจะบ่เน่า เอา ถ้าเนี่ยมันตึงมันก็เน่าแบบนั้นแหล้ว ตึงหลายเน่าเด้อ บักเขียบ แฮ่งถืกน้ำนี่แฮ่งเน่า
สุกคาต้นครับ
ใส่เบิ่งดู โชว์ทางหน้ามันอีก ข้างหน้ามัน โอ้ นี่เด้ โอ้ สุกทางหน้าทุกท่าน สุกคาต้นเนาะ หลายๆ จนสุกคาต้น เก็บเลย หน่วยนี้แก่แล้ว มันเหลือง ตูดมันเหลืองๆ นั่นน่ะ หน่วยนั้นก็แก่แล้ว นั่นจะเอาได้บ่นะ เหลืองๆ มันเหลืองแล้วเอาได้ คือถ้ามันตึงหลายนี่ ก็คือถ้าแก่จัดเกินไปทุกท่าน แล้วตามันงะเนาะ ตามันงะออกหลายนี่ มันก็จะเป็นหนอนเด้อทุกท่าน เราต้องรีบเก็บนะ พอเห็นว่าแก่นี่เก็บเลย แล้วยิ่งเจอฝนนี่ หน่วยเหลืองๆ ทางเทิงแฮงหลาย เดี๋ยวๆ โอ้ หลายๆ บักเขียบทุกท่าน นั่นน่ะ หน่วยนั้นแก่ๆ นั่นน่ะ ทางเทิงนั่น สองหน่วยนะ เอาได้เลยนะ หนังอยู่บ่นี่ บักเขียบนี่ เอาไป ไป เก็บ เก็บ ยื้อเอาได้บ่นะ สองหน่วยนะ เอาไม้แม่นเอา เออ นั่นล่ะ เอาเลยทั้งสอง แก่หมด แก่หมดละ มันเหลือง บางอันมันก็บ่ตีได้ ตามันก็สุก เห็นบ่นะ สองหน่วยทางเทิงนั่นก็เอาได้นะ ถัดขึ้นไปนะ ถัดขึ้นไปอีกสองหน่วยก็แก่ นี่ ระหว่างรอกำลังดังไฟนะท่าน ดังไฟ ไอ้สิต้มฟักใส่ไก่ ตุ๋นฟักใส่ไก่นะ เราก็มาแม่นไอ้มะเขียบก่อนนะครับทุกท่าน เรื่องราววิถีชีวิตของเรา หน่วยนี้ก็ได้นี่ ทั้งสองหน่วยนะท่าน เยอะมากเลยนะทุกท่าน <laughs> เก็บมะเขียบ นั่น ที่จะไปเก็บเอา แม่นมะเขียบกันเนาะ อ่ะ หน่วยเหลืองๆ แล้วแม่นได้โลด ตาอ้านิดนึงเอาโลด มันจะบ่เน่า ถ้างั้นมันเน่าเด้ หนอนเจาะ ไป ใส่ได้หลายหรือยัง โอ้ ได้กิโลหนึ่งแล้วครับทุกท่าน ไปประมาณเกือบ 2 โลแล้วล่ะ รวมกันทั้งบนบ้าน หาอย่างเลาะดู ที่จริงหน่วยน้อยๆ นี่ก็แก่อยู่นี่ หมากพิลาก็ตายเน่าหมดแล้วทุกท่าน แต่ก่อนหน่วยใหญ่ๆ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาเบิ่งหม้อเฮาเนาะ ดังไฟ ไฟกำลังติดนะทุกท่าน นี่ก็จะเป็นเสบียงอาหารเวลาหิวรอบดึกของหุบคำนะ <laughs> กินบักเขียบแทนข้าวเอายามหิวนะทุกท่าน <coughs> อันนี้หญ้าเกี่ยวไว้ให้แม่ทองนะ เอาไปให้น้องงัวอยู่นาเด้อ ใส่คนอร์ให้เบิด ให้เข้มข้นเลย จะไปเอาไก่มาให้